สวัสดีครับโจ๊กเมืองเสนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดูนะครับอาการโซนิกนะครับ ที่หอนกันนะครับที่ได้ยินเสียงโซนิกหอนวิววิววิวนะครับเวลาขี่นะครับ เกิดจากอะไรนะครับ นี่เลยครับเจ้าตัวปัญหาครับ รังคลัตช์ครับ หลังจากที่ผมได้ถอดนะครับฝาครอบนะครับ จะเอามาพ่นสีหรือยิงทรายนะครับพอถอดออกมาก็เจอเลยครับปัญหา นี่นะครับให้ดูกันชัดๆนะครับ รังคลัตช์นะครับ นี่นะครับมันจะขยับได้นะครับทั้งที่เฟืองตัวในยังไม่ขยับเลยนะครับ นี่คือ อาการ คลัตช์หลวมนะครับรังคลัตช์นะครับรังคลัตช์มีปัญหานะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องนะครับมันก็จะดังนะครับ กึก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 นะครับเวลา ดังนะครับ ให้ทำการแก้ไขนะครับโดยเอาออกมานะครับ ดึงรังคลัตช์ออกมานะครับ มันจะมีลูกยางนะครับอยู่ในรังคลัตช์ตัวนี้นะครับ ให้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับให้ช่างเปลี่ยนนะครับ หรือใครจะทำเองก็ได้นะครับถ้ามีเครื่องมือนะครับ แต่ของผมนะครับไม่มีเครื่องมือนะครับสงสัยต้องให้ช่างทำให้นะครับ ว่าจะแกะฝาครอบมายิงทรายนะครับก็เจอปัญหาเลย ตัวนี้รังคลัตช์หลวมนะครับ ใครที่ขับโซนิกนะครับดูไว้นะครับคลิปนี้ นี่ครับ ตัวนี้หลวมค่อนข้างเยอะนะครับสงสัยลูกยางจะไปหมดแล้วนะครับข้างใน เวลาสตาร์ทเครื่องนะครับก็ มีอาการนิดหน่อยนะครับแต่ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับ นี่แสดงว่ามันมีปัญหานะครับถ้าขยับได้มากขนาดนี้นะครับ นี่ครับขยับให้ดู ถ้าเปลี่ยนใหม่นะครับรับรองไม่มีเสียงนะครับเงียบกิ๊บนะครับโซนิกนะครับของใครมีปัญหาอยู่นะครับรีบไปแก้ไขนะครับ คลิปนี้ฝากเตือนนะครับ ถ้าใครขับโซนิกนะครับหรืออยากรู้ว่ามันหลวมไหมให้สังเกตฟังเสียงก่อนนะครับ ฟังเสียงเครื่องก่อน ให้ฟังเสียงรถก่อนนะครับ ตอนที่เราสตาร์ทนะครับมีเสียงหรือเปล่านะครับ ของผมก็มีนะครับแต่มีเสียงเล็กน้อยนะครับ ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็จะได้ทำการแก้ไขต่อไปนะครับ ว่าจะมาทำฝาสีฝาครอบนะครับฝาครอบเครื่องนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นช่องใหม่นะครับช่องผม เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังทำรถยังไม่เสร็จนะครับ ใครที่ชอบนะครับโซนิก สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ